สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปวิดีโอสนุกๆให้กับทุกคนฟัง Random เช่นเคยนะคะ หัวข้อที่จะทำก็คือ ใครอยากทักอยากพูดกับคุณตอนนี้ ใครอยากทักอยากพูดกับคุณตอนนี้นะคะ เขาอยากทักคุณไหม เขาอยากคุยกับคุณไหม ตอนนี้นะคะ หัวข้อนี้เนาะ โอเคค่ะ นะคะ เขาอยากทักคุณไหม เขาอยากพูดคุณไหม <laughs> ตอนนี้นะ ใครกันเนาะนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ Random นะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วัน และคนที่เกิดทั้ง 12 ราศีนะคะ เอ้า สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านในประเทศไทยทุกท่านต่างประเทศ ที่รักการดูดวง ดู Random ดู Pick a Card ทุกท่านเลยนะคะ ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือ FC ใหม่นะคะ ที่เข้ามาขอบคุณทุกท่านเลยจากใจจริงที่ดูทุกคลิปวิดีโอทุกรอบ ดูแล้วยิ้มดูอย่าเครียดนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เขาอยากทักคุณไหมตอนนี้ เขาอยากพูดกับคุณไหม เขาอยากทักไหม มา เริ่มได้นะคะ โอเคค่ะ ขอพลังงานจักรวาล ออร่า แสงสีเสียงนะคะ ครูบาอาจารย์ ให้อาจารย์ลูกหมูนะคะ เปิดไพ่ยิปซีสำหรับนี้ไปในทิศทางที่ถูกต้องแม่นยำนะคะ มาเลย เริ่มได้ เช็คพลังงานคุณหน่อยไหม หน่อยดีกว่าเนาะ เพราะทุกครั้งทุกรอบอะ มันจะเป็นวิดีโอ เป็น Random ของคุณแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันเนาะ Random นี่เป็นของคุณและพลังงานตรงนี้ที่คุณกำลังจะดูเป็นของคุณนะคะ พลังของงานของคุณตอนนี้เปิดมาแล้วนะคะ โอเค เปิดละ ได้ละนะคะ เป็นพลังงานแห่งความรัก เป็นพลังงานแห่งความรักความหวังดี เป็นพลังงานความอบอุ่น เป็นพลังงานแห่งการเฝ้าคอย การรอคอย การติดตาม การประเมิน ความรักคือดอกทิวลิปเห็นไหม ดอกทิวลิปสีแดงสีชมพูเนี่ย แล้วก็ที่เขากำลังถือนะคะ มีการอบอุ่นก็คือร่างกายของเขา คือเหมือนแบบเขาปกคลุมไปด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ มีหมวกที่ปกปิดมิดชิด มีใบหน้าที่อิ่มเอม แล้วก็มองปลาตัวนี้ อย่างฟูใจ อิ่มใจ ยิ้มนะคะ ให้กับสิ่งที่มันกำลังจะเกิด ตัวคุณเองอะตอนนี้พลังงานของคุณมันโดดเด่นแสงสีฟ้าที่ให้กับคนคนนี้ ถ้วยก็คือความรักปลาก็คือเขา นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่คุณรักคุณชอบคุณหลงอยู่ก็ได้นะคะ แต่ช่วงนี้บอกได้เลยว่าพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่มันโดดเด่นมาก มันทำอะไรแล้วมันใจฟูใจชื้นทำให้รู้สึก แบบกระปี้กระเป๋าอีกครั้งหนึ่ง เป็นสาวแรกรุ่น เป็นวัยรุ่น เป็นหนุ่ม เป็นวัยทีน เป็นวัยที่มันค่อนข้างที่จะโฟกัสไปด้านหน้า เหมือนเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งมันมีอะไรที่มันกระตุ้นหัวใจ หรือทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ยิ้มแย้มได้ ช่วงนี้คุณก็เป็นแรงบันดาลใจของใครสักคนหนึ่ง หรือคนที่เข้ามาหาคุณสามารถที่จะฮีลใจ หรือสามารถทำให้เขารู้สึกว่า มันกระชุ่มกระชวยมากขึ้น คุณเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ คุณมีความคิด คุณมีสติ คุณมีปัญญาที่สามารถที่จะคิดวิเคราะห์ในบางเรื่องที่ทำให้มันรู้สึกว่า เฮ้ย มันพัฒนาได้ มันฮีลใจได้ มันโฟกัสไปด้านหน้าได้ ตัวคุณนะ คุณยิ้มแย้ม คุณแจ่มใส คุณมีออร่า คุณมีความคลีนใสๆ นี่คือตัวคุณนะ <laughs> อาจารย์หนูใสๆค่ะ เพราะหนูใสซื่อบริสุทธิ์ <laughs> หนูใสค่ะอาจารย์แต่หนูไม่บริสุทธิ์ <laughs> ว่ากันไปนะคะ ยิ้มมาสินะพูดแบบนี้ยิ้ม รู้หรอกนะกำลังรอ Random อาจารย์แล้วกำลังดูว่ามันจะเป็นหัวข้ออะไร เขาอยากทักอยากคุยกับคุณไหม ตอนนี้นะ โอเคค่ะนะคะ คุณเป็นแบบนี้เลยคุณอบอุ่นจังเลยอ่ะ คุณมีสีแบบสีฟ้า สีชมพู สีแดง สีเหลือง มันเป็นแสงแห่ง สีที่มันอบอุ่น สีแห่งสะท้อนกลับไป สีแห่งความรื่นรมย์ สีแห่งความบันเทิง สีแห่งความสุขของคุณ มันเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ โอเคนะ คุณเป็นคนใจดีมาก มากมาก คุณมองโลกในแง่บวกช่วงนี้ อะไรที่เข้ามาหาคุณคุณไม่วอรี่เลย คุณกำลังจะผลักดันหรือทำให้ตัวเองแบบ โตขึ้นและพัฒนาขึ้น นะคะ โอเค นี่ไง มีคุณเป็นคนที่ขออนุญาตปิดนิดนึงนะคะ มันเป็นไพ่ใบที่6 Lover ปื้อๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ Lover ก็คือความรัก คุณมีความรักมาเสิร์ฟ คุณมีความรักมาให้กับคนรอบข้าง ความรักของคุณมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์มาก คุณเป็นผู้ให้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณไม่เคยอยากได้ของใครนะ จาก Random นี้คุณให้โดยความบริสุทธิ์ใจ ถึงแม้คุณจะถูกเอาเปรียบก็ตาม คุณโดนเอาเปรียบจากคนใกล้ตัว คนใกล้ชิด จากเพื่อน จากญาติพี่น้อง คุณถูกปลูกฝังมาให้เป็นผู้เสียสละตั้งแต่เด็ก ฉะนั้นการที่คุณได้เสียสละ การที่คุณเป็นผู้ให้อะ คุณจะได้รับมันเป็นร้อยเท่าพันเท่า หลังจากที่คุณดู Random นี้จบนะคะ เพราะว่าความรักของคุณมันบริสุทธิ์มากเลย The Lover ไพ่ใบนี้มันคือไพ่ผู้หญิงแห่งผู้ชายกับผู้ชายที่เสน่หากัน การให้โดยที่ไม่ได้รับผลตอบแทนคุณก็ให้ คุณรู้อยู่แล้วว่าการให้ครั้งนี้มันจะต้องทำให้คุณเจ็บตัว เจ็บใจ หรือคุณเหนื่อย คุณก็ให้ คุณไม่เครียด คุณไม่ worry คุณไม่สนใจหรือใส่ใจว่าการที่คุณให้ไป มันจะเป็นการที่คุณได้รับกลับมาน้อย ฉะนั้นคือตัวคุณนะคะ ใครที่ได้อยู่กับคุณนะ หรือได้เลือกคุณเป็นคู่ชีวิต หรือคุณเป็นแฟนนะ โคตรจะอบอุ่นเลยบอกเลยนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่มันเหมือนแบบ อะไรก็ได้อะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างอะไรก็ได้ไม่เป็นไร เสียสละให้แม้กระทั่งบางเรื่องที่มันไม่ควรที่จะเสียสละ นั่นคือตัวคุณที่คุณให้เขา เพราะว่าคุณเป็นคนจิตใจดีมากถึงมากที่สุดนะคะ นี่คือตัวคุณพลังงานคุณ โอ้โห ช่วงนี้พลังงานคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะดู Random ไหนของอาจารย์นะ พลังงานคุณค่อนข้างดีนะ อาจารย์ดูจาก Random นะ นะ มี plan มี passion ไหม มีอะไรที่จะทำร่วม เนี่ย มี plan มีเป้าหมาย อ่ะ ใบนี้ เดี๋ยวใบนี้เปิดด้วยนะ อ่ะ มี plan มีเป้าหมายนะคะ ที่จะทำนะคะ สี่ไม้เท้า มี plan มีเป้าหมายที่จะทำ มีการที่จะสร้างบ้าน มีแผนต่อเติมบ้าน ซื้อบ้านนะคะ ทำให้คนในบ้านอิ่มเอมใจด้วยตัวคุณเอง ทำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ของคุณเนี่ยภูมิใจ คุณมีเซอร์ไพรส์ให้กับครอบครัว คุณรักครอบครัวมากเลย โอ้โห คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยต้องรักเป็นคนที่รักครอบครัวเหมือนคุณมากๆเลยนะ คุณโฟกัส คุณเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เกียรติคนในครอบครัว คุณมีเสาหลักก็คือพ่อแม่ของคุณเป็นหลัก คุณมีไอดอลก็คือคุณพ่อคุณแม่ของคุณ คุณชอบอยู่กับผู้ใหญ่ ฉะนั้นดวงคุณหรือคนที่เข้ามาดูเนี่ย ดวงชะตาของคุณก็คือผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่ ถ้ามีแฟนก็เป็นผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่า คุณจะอยู่กับคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ย คุณจะได้รับความอบอุ่น เพราะคุณชอบนะคะ นะ แต่ถ้าคุณอยู่กับเด็ก เด็กก็รักคุณอะเพราะคุณเป็นคนละเอียดอ่อนหรืออ่อนโยน เป็นคนที่เข้าถึงง่ายมาก เป็นคนที่ไม่ได้อยากได้ของใครเลยช่วงนี้ นี่คือเรื่องจริงนะ ยิ้มมาสิ นี่คือหนูเองค่ะอาจารย์ <laughs> ให้จนหมดกระเป๋าเลยค่ะ โดยเฉพาะผู้ชาย หนูให้หมดเลย โดยเฉพาะผู้หญิงผมก็เปย์มากเลยครับ ยิ่งเขาดีกับผม ผมยิ่งให้เลยครับ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นลักษณะแบบนี้นะ ดูแล้วอย่าเครียด ดูแล้วต้องยิ้มนะ Random นี้ต้องยิ้ม ห้ามเครียด ห้ามหน้าบึ้งหน้าตูม ห้ามคิดอะไรวิเคราะห์อะไรต่างๆนานา ปวดหัวเปล่าๆ ไม่เอานะคะ ดูแล้วต้องรู้สึกว่าตัวเองอ่ะต้องมี พัฒนาการของจิตใจด้วยนะคะ บอกแล้วไงนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณ Queen of Swords ต้องเป็นคนที่รับคุณได้ รับในสิ่งที่คุณเป็นได้ เพราะคุณค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองจ๋าเลย ค่อนข้างโลกส่วนตัวเยอะมาก มากถึงมากที่สุด ต้องรักพ่อรักแม่คุณ รักคนในครอบครัวคุณ นะคะ เพราะคุณคิดว่าคุณเติบโตมาในครอบครัวที่มันอบอุ่นอยู่แล้ว อะไรประมาณนี้ แล้วคนที่เข้ามาเนี่ย เอาง่ายๆเลย เป็นคนใจดี เป็นภาวะการเป็นผู้นำสูง คนนี้นะ คนเนี้ย ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เป็นภาวะการเป็นผู้นำสูง เขาอยู่แดนไกลนะ ทำงานเก่ง เห็นไหม Queen of Swords ก็คือ ราชินีถือดาบ ก็คือเป็นคนคิดและตัดสินใจเร็ว ไม่ย่อท้อ หรือเป็นคนอีโก้เหมือนกัน ตรงเหมือนกัน ตรงมาก มากถึงมากที่สุด อาจารย์ใช่เลยค่ะ หนูกำลังคบคนแบบนี้ ตรงตรงไม่รู้จะตรงอะไรขนาดนั้น ตรงตรงมากจริงๆ เป็นคนที่ค่อนข้างตรง ตรงจริงๆ ถ้าไม่ใช่ อะไรที่เขาแผนไว้แล้ว ถ้ามันไม่ใช่ เขาจะไม่เปลี่ยนแผนทันที เขาเป็นคนลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่แดนไกล นะคะ แดนไกล ฝรั่งผมทอง อีโก้เยอะ ไม่ง้อคน อะไรแบบนี้ค่ะ โลกส่วนตัวก็เยอะ ตรงมันก็ตรงสเปคตามใจของคุณแหละ นะคะ คู่รักกัน สามีภรรยากันกำลังทะเลาะกันอยู่ นะคะ คู่รัก คู่สามีภรรยากำลังทะเลาะกันอยู่ เขาจะทักคุณมาไหม เขาอยากทักคุณไหม เนี่ย ดูได้เลย นะคะ สามีภรรยาทะเลาะกันอยู่หรือแฟนกัน Wheel of Fortune ความอบอุ่นที่เขามีให้กับคุณ เขาเปรียบเสมือนบ้าน กงล้อแห่งโชคชะตานำพาให้คุณสองคนได้มาเจอกัน บุพเพอาละวาด <laughs> บุพเพอาละวาด <laughs> ทำให้คนสองคนมาเจอกัน อาจารย์ถามหนูก่อนว่าหนูอยากเจอเขาหรือเปล่า ใช่ไหม หนูไม่อยากเจอมันเลย แต่รักเขาว่าเราอย่าปากแข็ง นะคะ เนี่ย กงล้อแห่งโชคชะตา ดินน้ำลมไฟ มันถึงประจวบเหมาะ มันถึงเวลาละ ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน นะคะ อย่างไรก็ต้องได้เจอกัน อย่างไรก็ต้องได้อยู่ด้วยกัน อย่างไรก็ต้องได้ทักทาย ได้พูดคุยกัน เขาคนนี้ อยู่ใน safe zone ของความรู้สึก อยู่ในความฝันของคุณ เป็นคนที่คุณมองหามาตั้งแต่ต้นเลยนะเนี่ย อบอุ่นนะ เป็นคนตรง ปากตรงๆแซ่บๆ แต่อบอุ่นอบอุ่น <laughs> จริง เป็นคนที่อบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก เป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่มีแรงปรารถนาแรงกล้ามาก ที่ความรักอะถ้าเขาได้รักใครสักคนละ เขาจะตามติดเป็น GPS เลย ซึ่งคนคนนั้นก็คือคุณ <laughs> มันดีใช่ไหมอาจารย์ ใช่สิจ้ะ มันก็ดีสิ เพราะคุณก็ต้องการความรักอยู่แล้ว คุณก็เป็นคนขี้เหงาอะเอาจริงๆ คุณเป็นคนขี้เหงานะ คุณเป็นคนที่ชอบคนออดอ้อนนะ ชอบอ้อน ชอบเจรจา ชอบพูดคุย ขี้เหงา และที่สำคัญก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจ ไม่ได้เอาแต่ใจธรรมดานะจ๊ะ เอาแต่ใจมาก เป็นคนที่เอาแต่ใจมาก เป็นคนที่ชอบให้คนง้อเหมือนกัน แต่คุณก็เป็นคนละเอียดไง เขาก็เหมือนกัน เนี่ยนะคะ The Sun ก็คือความอบอุ่นของความรักแสงอาทิตย์ลงดอกทานตะวันสองดอกมองตากัน spark เป็นประกัด <laughs> โอ้มันถึงเวลาแหละนะคะ คู่รักบางคู่เนี่ย กลับมาหวานกันมากขึ้น คู่ของคุณ บางคนก็ไม่หวานหรอก แต่จะมีของขวัญของฝากของกำนัลให้ ซึ่งคู่ของคุณอ่ะก็เป็นลักษณะแบบนี้ The Sun ก็คือความร้อนแรง แรงปรารถนา แรงกล้าในใจเขาที่เขามีต่อคุณ ที่เขามอบต่อคุณ คุณเป็นเหมือนสิ่งที่ต้องพบต้องเจออยู่ทุกวัน ต้องได้ยินทุกวัน ถึงแม้คุณจะวุ่นวายกับเขาไปหน่อย <laughs> เจ้าหญิงวุ่นวาย เจ้าชายเย็นชาอะไรแบบเนี้ย เป็นลักษณะแบบนั้นเลยนะ เขาก็เป็นประเภทชายเย็น ต้องเติมน้ำตาล เติมความหวาน คุณก็วุ่นวาย งุ้งงิ้งงุ้งมิ้งงุ้งงิ้งงุ้งมิ้ง อย่างเงี้ยกับเขา มันเหมือนแบบคุณเหมือนแมว ลูกแมวตัวน้อยๆที่คอยจะหาเจ้าของอยู่ตลอดนะ แต่ช่วงนี้เอาบอกได้เลยว่าคุณมีข้อมูลในหัวของเขาเยอะมาก เขาก็มีข้อมูลของคุณเยอะมาก คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องที่ผิดใจกันหรือไม่สบายใจต่อกัน คุณเลือกที่จะเงียบ คุณไม่ใช้อารมณ์กับเขา คุณเลือกที่จะเติบโตไปกับเขา เพราะว่าคุณได้เรียนรู้แล้วว่าการเติบโตเคียงคู่ไปกับเขาอ่ะมันดีนะ ถ้าไม่มีเขาคุณก็จะเหนื่อยนะคะ จริงๆอ่ะ ตอนเนี้ย วันเนี้ย เขาอยากทักคุณไหม เขาอยากคุยกับคุณไหม เขาอยากทักคุณไหม ตอนนี้เขาจะทักคุณไหมนะ มาดูกัน เขาอยากทักคุณไหมทักค่ะ นะคะเขารอจังหวะก่อนแป๊บหนึ่งเขาเคลียร์งานก่อน เคลียร์งานก่อน หลังจากที่ไม่ได้เคลียร์งานหรือหลังจากที่งอนคุณเขาอาจจะมีข้อความในใจ ที่เขาอยากจะบอกคุณอยากจะสื่อสารออกมาก็ได้ความน้อยใจความเสียใจหรือความที่คุณเป็นเหมือนแบบคุณอาจจะเป็นคน ตัวของตัวเองมากเกินไปเขาก็เลือกที่จะนิ่งเงียบต่างคนเลือกที่จะนิ่งเงียบใส่กัน วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะจ๊ะที่เขาจะทักหาคุณที่เขาอยากจะคุยกับคุณที่เขาอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณคุณส่งข้อความหาเขาแบบเป็นร้อยข้อความเขาไม่เคยอ่านหรือบางคนอ่านเขาก็ไม่ตอบแต่วันนี้วินาทีนี้ตอนนี้เขาคิดถึงคุณเขาอยากทักหาคุณ นะคะ เขาอยากทักเขาอยากคุยอยากพูดอยากเจรจาเขาทนความคิดถึงที่มันล้นในใจไม่ไหวแล้วเขาเก็บฟอร์มเขาเก๊กไม่ไหวแล้ว <laughs> เก๊กมากจ้ะ <laughs> คุณก็ดีเนาะคุณก็เล่นสงครามประสาทกับเขามันเหมือนแบบ เอาสิฉันจะทักจนให้มันเหนื่อยไปเลยไม่อ่านใช่ไหมได้โพสต์จ้าโพสเหมือนแบบยั่วๆจ้าฉันยั่วๆยั่วๆจ้ายิ่งคือยั่วๆเขาให้เขาเห็นคุณทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์ม คุณเป็นลักษณะแบบนี้นะเพราะคุณรู้ยังไงเขาก็รักคุณ ใช่ไหมแล้วเขาคนนั้นก็รักคุณนะแต่บางทีเขาก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวเขา ไม่อยากจะใช้อารมณ์กับคุณนะเพราะว่าเขาก็ไม่ชนะคุณนะเถียงไปก็ไม่ชนะ เขาไม่เถียงดีกว่าเขาแบบเอาเวลาแบบส่วนตัวของเขาไปทำอย่างอื่นดีกว่าโดยที่ไม่ต้องมาต่อล้อต่อเถียงกับคุณทำอย่างอื่นให้มันมีแบบประโยชน์ให้มันดีขึ้น ให้มันฟูขึ้นให้มันเต็มขึ้น ให้มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอะทำตรงนี้แล้วเขา ได้อะไรกลับมาเยอะมากกว่าที่เขาจะต้องมานั่งทะเลาะกับคุณ นี่คือตัวเขานะคะ คุยไหมอยากคุยแหละอยากทักอยากทายทุกวันอยากพูดอยากกอดอยากหอมอยากจูบอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เนียบ smart แล้วก็เป็นคนที่ต้องทำงานก่อนมอง passion งานเป็นหลัก เขาคนนี้นะเอาง่ายๆบ้างานมาก บ้างานจนคุณรู้สึกรำคาญ ทำงานจนรู้สึกว่า คุณไปนั่งดูเขาแล้วคุณปวดหัวหรือคุณคุยกับเขา24ชั่วโมงจะต้องเป็นงาน บางครั้งคุณก็เบื่อหน่ายกับการที่เขาเป็นเขา มาก ความเป็นตัวของตัวเองของเขา ความที่เขาจะต้องมองหาก่อน คือสิ่งที่เขาทำตอนนี้มันเป็นความเหนื่อยใจของคุณ ค่อนข้างเยอะ แต่คุณก็ให้เกียรติ ในความที่เขาเป็นเขา ในการที่เราเป็นเราคุณให้เกียรติเพราะว่าถ้า อะไรที่คุณมองแล้วรู้สึกว่า มัน มันไม่เยอะแยะมากคุณก็จะให้ แต่คุณก็จะยอมเขาตลอดนะ เรื่องงานอะ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่คุณไม่ยอมก็คือเวลาคุณงอนเขา เวลาคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณจะต้องเอาชนะเขาให้ได้ นี่คือตัวคุณยิ้มมาสิ <laughs> จานตัวหนูเองอะหนูจะต้องเอาชนะตลอดทำไมอะไม่ได้ คนคนนี้หนูจะต้องเอามาเป็นสาเลยจะต้องเอามาเป็นเมียผมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะเขาเป็นคนดีค่ะ เพราะเขาเป็นคนดีครับอะไรแบบเนี้ยจริง มันมีช่องว่างของคุณกับเขาเกิดขึ้น ช่องว่างของคุณกับเขาระหว่างระยะเวลา ระยะทาง การพูดคุย การพบปะ การพบเจอ เขาทำงานกลางคืน คุณทำงานกลางวัน เขาอยู่ทวีปยุโรป คุณอยู่ทวีปเอเชีย เขาอยู่อีกทวีปหนึ่ง คุณอยู่อีกที่หนึ่ง อย่างเงี้ย เวลามันไม่ตรงกัน และการทำงานของเขามันจะค่อนข้างหนัก นี่ไง เขาเหมือนเป็นคนที่จริงจัง ชัดเจนตรง เขามีลูกน้อง มีบริวาร มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบ เขาจะพร่อง เขาจะลงจากหัวโขนไม่ได้ คนคนนี้เป็นคนที่มีฟอร์ม แล้วมี passion ในชีวิตค่อนข้างเยอะมาก ฟอร์มของเขาก็คือสิ่งที่เขาทำอยู่นี่แหละค่ะ สิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาแบบทำตอนนี้ สิ่งที่มันมาเติมเต็มกับชีวิตเขา คือเขาหลุดฟอร์มหรือหลุด passion นี้ไปไม่ได้ คนคนนี้อีโก้แรง รักโกรธแรง แต่เขาจะไม่แสดงสิ่งที่มันไม่ดีกับคุณ เขาจะแสดงความอ่อนโยนกับคุณ แต่ถ้าเขาทะเลาะหรือว่าอะไรเขาเลือกที่จะเงียบ แล้วเขาเลือกที่ให้รอเงียบก่อนสัก 2-3 วัน จนคุณจะ เขารู้อยู่แล้วว่าถ้าการเงียบ 2-3 วันเนี่ยจะทำให้คุณนิ่งลงได้ และคุณกลัวว่าเขาอะก็จะเลิกกับเขา เนี่ยค่ะ เขาจะทักคุณมาไหมก็ทักปกติเหมือนเดิม เพราะเขาไม่ได้รู้สึกว่าการที่เขาทะเลาะกับคุณมันเป็นปัญหากับชีวิตเขา เขาไม่ได้อยากจะเลิกกับคุณ หรือเขาไม่ได้อยากจะหนีออกจากคุณ แต่การที่เขาเลือกที่จะนิ่งอะ เพราะว่าเขาอะรู้อยู่แล้วว่าการนิ่งอะมันคือโจทย์ที่ดีที่สุด เพราะว่าคุณเป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วเอาแต่ใจ คุณก็เริ่มที่จะเป็นคนเอาแต่ใจนะตั้งแต่เจอเขา <laughs> จริงค่ะอาจารย์หนูจะเอาชนะเขานะคะ ในกรณีคู่สามีภรรยาหรือเป็นแฟนกันเนี่ย ขาดความหวานขาดน้ำตาลต้องเติมให้กันนิดนึงนะคะ บางครั้งถ้าเขามาง้อคุณหรือทักคุณมาคุยกับคุณเนี่ย คุณไม่ต้องเล่นตัวเยอะ บางคนเล่นตัว ไม่หนูจะเล่นให้สุดๆไปเลย <laughs> เล่นไปเถอะจ้า ระวังเขาจะไม่ง้อนะจ๊ะ อะไรแบบเนี้ย บางครั้งเราก็เป็นตัวเขา เราก็เลือกที่จะเป็นตัวของตัวเรา ไม่ใช่มันไม่ดีมันนะ มันดี แต่ถ้าในกรณีที่คุณเจอคนที่ดีที่สุดแล้ว คุณว่ามันอ่อนปนได้ ให้กันได้ คุณก็ให้เขาเถอะนะคะ แต่ในกรณีคนที่แบบอารมณ์ร้อน อารมณ์รุนแรง คุณก็ต้องมีเหตุผลในการพูดกับเขา ไม่ต้องหนีความจริง ก็แค่นั้นเอง พูดกับเขาพูดดีๆ ไม่ต้องหนีความจริง พูดกันเจรจากัน อะไรที่มันค่อนข้างที่มันจะเซฟความรู้สึกของกันและกันได้ก็ทำไปเถอะค่ะ เพราะว่าคนเราอะกว่าจะมาเจอกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะจ๊ะ มันต้องถูกสวรรค์สรรสร้างจัดมาแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เขาจัดมาแล้วกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณและเขา ไม่ว่าจะทะเลาะกันกี่ครั้ง ไม่มีทางจ้าที่คุณจะหลุดพ้นจากน้ำมือเขา หรือเขาจะหาวิธีเล่ห์เหลี่ยมในการที่จะทักหรือจะคุยกับคุณ คุณไม่ทันเขาหรอกจริง คุณอะปากแข็งตูดอ่อน มันเหมือนแบบเดี๋ยวเขามาง้อคุณก็ยอมแหละ อะไรแบบเนี้ย บางครั้งไปพูดกับเพื่อนนะนู่นนี่นั่นอย่างดี ฉันจะไม่ยอม ฉันจะนู่น ฉันจะนี่ ฉันจะนั่น สุดท้ายแล้วจ้า เพื่อนยังไม่ทันเท่าไหร่ เอ้ยแกเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่น ดีกับเขาแล้ว เพื่อนหัวเราะ เพื่อนยิ้ม บางครั้งเพื่อนก็ไม่อยากจะยุ่งกับเขา กับคุณแล้วอะอะไรแบบเนี้ยมันคนรอบข้างอะไรเงี้ยทะเลาะกันก็ดีกันอะไรประมาณเนี้ยคู่ของคุณเนาะแต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะ ถ้าอาจารย์ดูจาก Random นี่นะมันเป็นเรื่องปกติของคู่รักที่รักกัน คุณรักเขามากเขารักคุณ ก็บอกแล้วไง คุณถูกสร้างมาเพื่อเจอกันพบกัน ถ้าเชื่อเรื่องอดีตชาติคุณจะเจอกันในชาตินี้ แล้วใช้ชีวิตคู่กัน เป็นสิ่งที่เขาจัดสรรมาแล้วอะนะคะ มันเป็นอะไรที่ลงล็อกหรือลงตัว แต่ชีวิตคู่น่ะ ก็จะบอกว่าหรือการคบกันอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรที่มันไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาหรอกค่ะ มันจะต้องมีอะไรที่มันเป็นอุปสรรคหรือปัญหาบ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นนะเขาถูกจัดสรรมาแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่จัดสรรเด้อมันเหมือนแบบคุณก็ต้องเป็นอย่างนี้เขาก็ต้องเป็นแบบนั้น มันถูกเหมือนกลเกมกลไกของชีวิตระหว่างระบบระเบียบขึ้นมาแล้วล่ะเนาะนี่ไงการเดินทางของความรักของคุณมันเป็นจุดกำเนิดจุดของการเริ่มต้น Page of Pentacles เขามองคุณอย่างสวยงาม เขามองภูเขาอันนั้นเปรียบเสมือนคุณ เขามองท้องฟ้าคืออนาคต เขามองเหรียญก็คือเงิน แรงบันดาลใจก็คือคุณนะคะ คุณอยู่ในนี้คุณฮิวใจเขา ไม่ว่าคุณจะงอนเขา ไม่ว่าคุณจะเป็นคนยังไง เขาก็จะง้อคุณ เขาก็จะเป็นคนฝ่ายที่ทักคุณมา ถึงแม้เขาจะเป็นคนแข็งทื่อ ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่ไม่มีเอฟเฟกต์ทางด้านเรื่องความรัก หรือปฏิกิริยาทางด้านเรื่องความรักเลย เขาคนนี้ก็ยังจะยอมคุณ ยอมเพื่อรัก ยอมเพื่อถ่ายทอดความรู้สึกที่มันมีอยู่ในใจ ยอมเลิกนิสัยที่มันเป็นเหมือน The Fool เป็นคนอิสระ เป็นคนใจร้อน เป็นคนอิสระ เป็นคนอารมณ์ที่มันเป็นไม่คงที่ เป็นคนอยากทำอะไรก็ทำ เขาทิ้งทุกอย่างเพื่อคุณ เขาคนนี้นะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ กุ้งกิ้งมุ้งมิ้งอ่ะ อันนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่ตรงสเปคหรือตรงใจเขา ฉะนั้น The Fool ก็หมายความว่าความรักของคุณน่ะ มันก็ต้องปล่อยบ้าง ในความให้เขาเป็นอิสระ ให้เขาเป็นตัวของตัวเอง บางครั้งเราไปจี้เขามากไม่ได้ เขาจะเบื่อเอานะคะ สาว อย่าใช้อารมณ์กับความรักเนาะ ถ้าคุณรู้อยู่แล้วเขารัก เขาจะทักคุณมาเนี่ย คุณจะต้องจัดสรรอารมณ์ของคุณยังไงก่อน <laughs> เพื่อที่จะจับให้มั่นคนนี้ไว้นะคะ ไม่งั้นคุณจะเสียเขาไปโดยที่คุณแบบ เขาอะอาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย อาจจะมีข้อดีที่มัน balance กับข้อเสียเท่าๆกัน แต่เขาก็ยังเป็นคนที่อยู่กับคุณ ไม่ทิ้งคุณ ไม่ปล่อยมือคุณในยามที่คุณลำบาก และคุณน่ะก็เป็นคนที่ไม่เคยที่จะคิดจะปล่อยมือเขาเลย เป็นเหมือนที่เป็นแรงบันดาลใจ เป็นคนไม่เจ้าชู้ เป็นคนที่รู้ระบบระเบียบ รู้ว่าเขาทำงานหนัก คุณก็จะหาอะไรทำอะไรแบบเนี้ย ฉะนั้นนี่ค่ะมันเป็นอะไรที่กลมกล่อมและลงตัว การที่เขาจะทักมาครั้งนี้มันไม่มีวันไหนเลยที่เขาจะไม่ทักคุณ ถึงเขาจะเงียบไป 2-3 วันเขากลับไปคิด ถ้าเขาเงียบแสดงว่าเขาไม่พอใจคุณ ถ้าเขานิ่งเขาแสดงว่าเขาไม่พอใจคุณในการกระทำของคุณ เขาอาจจะหึงคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้ค่ะ หึงแบบเงียบๆ เพราะเขาเป็นคนตรงไง เขาถึงยากไง อีโก้เยอะไง เขาก็ไม่อยากให้แฟนของเขาหรือคนที่เขาคุยหรือคนของเขาอะทำอะไรที่มันผิดกรอบระเบียบ บางครั้งคุณอยากจะไปจอยๆกับเพื่อนวินกับเพื่อนไปดื่มไปแฮงไปอะไรที่มันสังสรรค์ในฮาปาร์ตี้ในผับในเทค แต่เขาก็ไม่ชอบแบบนั้น แต่ตัวเขาเองทำได้นะ แปลกไหม เพราะเขาจะคิดว่าให้เขาคิดว่าเขาเป็นผู้ชาย หรือเขาเป็นคนที่เป็นภาวะการเป็นผู้นำสูง หรือเขาหาเงินได้แล้ว ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาก็หาเงินได้แล้ว บางคนชอบเที่ยวบาร์โฮสนะ ผู้หญิงบางคนที่เข้ามาดูชอบเที่ยวบาร์โฮส ผู้ชายก็ชอบเหมือนกัน ชอบเที่ยว ชอบอะไรเงี้ย แต่คุณไม่ แต่เหมือนแบบ ไม่ แต่ไม่เกินเลยไปมากกว่านั้น นี่คือตัวเขาเนาะ อะไรแบบเนี้ย นะคะ มองหาอนาคตไปด้วยกัน อยากทักอยากคุยแน่นอน คนคนนี้นะ อยากคุยอยากทักอยากง้อคุณก่อน ถ้าเขาเป็นฝ่ายที่แบบ เป็นฝ่ายที่ผิดอะเขาจะง้อคุณ เขาจะทักจะคุยกับคุณก่อน แต่เขาไม่ผิดเขาเลือกที่จะเงียบก่อน เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่า ถ้าคุณอารมณ์ร้อนมา เขาจะไม่อารมณ์ร้อนกลับกับคุณ เขารักคุณ เขาปรารถนากับคุณ เขาปลูกคำองุ่นเห็นไหม อยากจะปลูกองุ่นกับคุณไปด้วยกัน อยากจะมีเหรียญไปด้วยกัน อยากจะใช้ชีวิตไปด้วยกัน องุ่นก็หมายความว่าความมั่นคง เถาวัลย์ที่มันพันเกี่ยวกับตัวคุณ เหมือนเถาวัลย์พันเกี่ยว ไม่เลี้ยวรถก็ไม่คด เหมือนหนึ่งในน้ำใจคน <laughs> อันนี้นะคะ มันเป็นแบบนี้ <laughs> อาจารย์ยังมาตลกได้ปะ ก็มันจริงอ่ะ นี่ไง เห็นไหม ฉันก็เห็นตาม Random เป็นความรักของเขามีแรงปรารถนาเข้าหาคุณ Random นี่เป็นของคุณนะ บางครั้งคุณก็อาจจะเป็นคนที่นิสัยเอาแต่ใจตัวเองไปบ้างไม่บ้างเราเยอะเนี่ย The World อ่ะ ก็เป็นคนรู้ตัวเองว่ามีเสน่ห์ รู้ว่าตัวเองมีเสน่ห์ เป็นสิ่งที่มันแบบจับต้องได้อะไรแบบเนี้ย มันมีเสน่ห์อยู่แล้ว คุณก็ใช้ความมีเสน่ห์ของคุณบริหารให้ดีๆนะคะ Random นี้หวังเป็นลึกๆเลย จะมีคนยิ้ม แล้วก็มีคนยิ้ม โอ้ยฉัน โอ้ เหมือนเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายเลยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ เฮ้ย เขารักฉัน อะไรแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ คือตัวคุณ คุณ Queen of Swords เป็นคนเก่ง เขาเป็นคนที่จะมองหาอนาคตกับคุณ อดทนกับเขาไปด้วยกัน ไม่ย่อท้อ คุณถ้าเป็นผู้หญิงเข้ามาดู Random นี้ คุณเปรียบเสมือนผู้ชาย เป็นภาวะกันเป็นผู้นำเขาด้วยนะคะ เขาชอบเขารักเขาหลงเลยแหละนะ ตอนนี้นะ เขาจะทักคุณก่อน หวังว่า Random นี้ทำให้ทุกคนยิ้มได้และมีความสุข สนุกกับการดูต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ไว้ว่าจากใจจริงที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้รับพลังงานดีๆจากจักรวาลจากไพ่ยิปซีสำหรับนี้ไป และขอให้มีความสุข ขอให้เจอความรักดีๆ แล้วก็ขอให้คนรักของคุณที่อยู่ในตรงนี้ทักคุณและคุยคุณเร็วๆ เขาพยายามที่จะเข้าหาคุณ คุณก็จะเล่นตัวเยอะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนเนาะ บ๊ายบายค่ะทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ